นี่ก็เป็นสนามซ้อมของสยามคานาโมโต้นะครับ กำลังปรับพื้นที่ให้คนขับซ้อมขับอีกสนามหนึ่ง จะได้รู้ว่าคนไหนขับยังไง คนไหนทำงานยังไง คนไหนขับรถเบารถแรงจะได้รู้นะครับ นี่คือสนามแรก สนามทดสอบ การเข้า ในพื้นที่แคบระหว่าง ต้นเข็มหรือหัวเข็ม สนามที่สองคือ ปรับทางหรือปรับถนนในที่แคบหรือข้างกำแพงนะครับ สนามที่สามของเราก็เป็นบ่อชิเลนนะครับ จะเป็นบ่อชิเลน เดินรถมาปรับชิเลนให้เข้าที่ ให้เสมอสม่ำเสมอกัน อีกอย่างหนึ่งก็ถ้าแท็กไม่ตกเราก็จะไม่ตัดเวลานะครับ ถ้าคนไหนสนใจเข้ามาสมัครหรือ อยาก เข้ามาฝึกหัดขับแมคโครที่สยามคานาโมโต้เชิญได้นะครับ เข้ามาสมัครได้ โอเคครับ